เอาครับแอสตานะครับของจะเป็นเซต โจมดาวนะครับ2ชิ้นป้องกัน แล้วก็ speed ดาวอย่างละ2ชิ้นนะครับ การ์ดจะใส่การ์ดประจำตัวนะครับ ก็ทำดาวให้ได้เยอะที่สุดนะครับตัวต่อมาจะเป็นเกร ตัวนี้ผมจะเน้นไปที่ป้องกันนะครับ การ์ดก็จะเป็นการ์ดพระจันทร์ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นการ์ดเนี่ยครับ ลดความเสียหายต่อเนื่องนะครับ ถ้าเจอตัวที่เป็นเผาไหม้อะไรอย่างเงี้ยใช้การ์ดนี้ครับ นี่ครับเซตจะเป็นเซตป้องกันแล้วก็เลือดแล้วก็ speed นะครับ อย่างละ2จะเป็นเซตติดดาวนะครับแล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นชาร์ลอตแดง
戦場が我が伴侶だ。
ที่ผมใช้จะเป็นการ์ดประจำตัวครับ ส่วนอุปกรณ์จะเป็นเซต คล้ายๆกับเกรย์นะครับแต่ว่าอันนี้ของผมเป็นต้านครีนะครับพอดีมันได้ออฟสวยก็เลยใช้นี้จะเปลี่ยนเป็นป้องกันก็ได้นะครับแล้วก็เลือดแล้วก็ speed ดาวครับ ตัวต่อมาจะเป็นฟินลัน
君たち可愛いね。
ตัวนี้ก็จะเป็นได้หลายเซตนะครับอยู่ที่เจอบอสตัวไหนนะครับ อย่างตอนนี้จะเป็น speed ดาว4ชิ้นแล้วก็เลือดนะครับหรือจะเป็น เซตนี้ครับเดี๋ยวให้ดูครับ เซต speed ดาว4ชิ้นแล้วก็ป้องกันนะครับเซตนี้ก็ได้ครับ ที่ตัวริวใส่อยู่ เนี่ยครับเซตนี้ นะครับหรือว่าถ้ายังไม่ถึกพอนะครับพอเซตพวกนี้มันจะบางนะครับถ้าเป็นเงี้ยจะใส่เซตนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ น่าจะอยู่ที่ตัว melee ครับนี่ครับเซตนี้ครับ เป็นเลือดนะครับธรรมดาแล้วก็เลือดติดดาวแล้วก็ speed ดาวครับ เซตนี้เลือดจะเยอะหน่อยนะครับ จะยืนได้นานนะฮะถ้าเจอตัวที่ตีแรงๆเซตนี้ดีกว่านะครับ โอเคตัวต่อไปก็เป็น ริว ตัวนี้ก็จะเซตเดียวกับ
最高の一枚を描くぞ。
ฟินลันเลยนะครับสลับกันใส่ได้ครับผม ส่วนการ์ดก็จะเป็นการ์ดประจำตัวนะครับเนี่ยเซต speed 4ดาว speed ดาว4ชิ้นนะครับแล้วก็ป้องกันตัวนี้ หรืออย่างที่ผมบอกครับสลับกับฟินลันได้นะครับ ตัวต่อมา น่าจะหมดแล้วนะครับ ตีบอสจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับตัวที่ใช้
弱い者は排除する。それだけだ。
ก็ถ้าเกิดเป็น support หรือตัว debuffer ตัวอื่นๆก็ใส่เซตเดียวกับฟินลันนะครับ สลับกันใส่ได้ครับถ้าเราจะเอามาใช้ แล้วก็ถ้าเกิด ใครทำของแอสตาแรงๆนี่ก็จะปราบบอสทีเดียวตายเลยนะครับ